ที่เนาะ,ะน้องซาด้วยเนอะน้องซานใหญ่บนหากินหาอยู่ของคนและสัตว์อยู่ที่นี่บอนเดียวเพิ่นแมน่น้ำเป็นน้องซาที่สัตว์อาศัยอยู่หลายเนาะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ อ่ายูยบรรยากาศหนาวสมควรพี่น้องเนาะในบ้านเฮา<ม>ปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งเหรอหนาววกระโบวิยังอ๋อถ้างานยินตามแม่น้ำลำเต้ มีหงคอนบึงโอ,บโอ้ยมีปาเ่นกบเียเบึงใกล้ๆเนาะมีอปิิงฮอจีบอ เสมอำๆนะน้องตัวนี้น้อยซ้ำขี้เล็บน้องขี้เล็บ,เบพอดีเลยลักเป็นรักตัวนี้น้อยก็ยานตายเพราะมันเมาป <c oughs> ่าก็เห็นเนี่ยเด้หาอยู่หาจิงไม่มี้แหละยเหลี้ยงปากเลี้ยงทองโอได้ยางเป็นเนาะโอได้ยางเป็น บหากระบอกอะกินพันซื้อกะของแพงแพงมุงหาพันคาบน้อยๆนะพี่น้องเนาะอะไรกินแควย้อนมาหากิ้มเออแบบนี้แหละมันบังคับจิตใจนี่ปลาตัวน้อยน้อยเนาะพี่น้องเนาะน้อยกับน้อยีเรียลเห็นเห็นบ่ปลาตัวน้อยนี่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 น่น้อย สักใหญ่ยาญาติเนาะตึกแฮตึกมองหาก็กินทุกมื้อนะสารที่บ่อนนี้เนมีบาญาจักโตบ่นเาได้ปิ้งแก้มปาเลยห้องตอนเช้านี่นะพไปแหงขึ้นเฮ็ดบเฮ็ดงานประจําชีวิตของคนกรรมกรว่าละกรรมกรอ ทุกคนต้องเป็นกรรมกรเนาะเป็นกรรมกรให้ตัวเองเป็นกรรมกรให้คนอื่นปุ้นเบิ่งไปทางก็ีแตมอน้ตาครบตาเียเาสิบ่มีให้จับโตอยู่บ่ดีอ่าเห็นแล้วเนาะุตนึงเนาะมา ก็น้อยๆเนาะมีนกาแค่ก็มีและกูมาจะมึงอืตส่าห์มีหอยหมักไม่เยอะเนาะน้องซะหอยหมักเดียวขอได้เลี้ยงน้องเนาะขอเป็นขอได้ฟาวน้อง ฟ้าไว้ซนะนาะโอ้แม่แพ้ลูกพี่น้องเลยตัวนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีใส่เบ็ดเนะาะใส่ปลาคอเนื้อเป็เนื้อตัวนี้เนาะเนื้อเขียดเขียดน้อยเนี่อปลาเบ็ดเพราะฉะนั้นเนะนื้อลอยเนาะการหากินแบบธรรมศาสตร์แบบดั้งเดิมต้องเห็ดแบบนี้บ่แม,ม่น ใส่เครื่องพันธ์สมัยฮายูฮายินมีสีมืมอคนบูฮานแต่เก่าเนาะนำมาใส่ในเมองปัจจุบันคือปักเกจยาร้อยฮาป้าปคอนะ